พบกับผลการทดสอบนะครับหรือทดลองนะครับทดลองว่าการเลี้ยง การปลูกทุเรียนเล็กเนี่ยเราจะ ใช้วิธีไหนดีใส่ปุ๋ยเคมี อะไรปุ๋ยอินทรีย์ยังไงนะครับ วันนี้ ประมาณสัก5 วันได้ไหม ได้ทำไป
ได้แล้วครับ
ประมาณ5 วันนะครับ ต้นที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นการใส่ปุ๋ย2577แล้วก็มีแกลบแล้วก็มี RD251 นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่1นะครับ ลักษณะใบ โอเคไหม
โอเคครับใบเขียวขึ้นมาครับครับทีแรกเหลือง
ครั้งแรกก่อนใส่นะมันจะเหลืองนิดนึงแล้วก็เล็กเนาะ
เล็กครับ
เล็กเรียว ก็ถือว่า มีการ มีสีเขียวเพิ่มขึ้น อยู่ในระดับ พอเพียงนะครับ แต่ว่าเวลา ในการพัฒนาการยัง น้อยวันไปหน่อยก็แค่5 วันนะครับ ต้นที่2ครับ อันนี้ผ่านไปละ 2577 แกลบแล้วก็ RD251 ใส่ระบบน้ำที่ท่านเห็นคือการ ปรับนะครับปรับ จากการใช้น้ำหยด3 หัวใช่ไหมครับ มาเป็นน้ำ เขาเรียกว่า หัวผีเสื้อนะครับ หัวหยดแบบผีเสื้อ กระจายเพื่อให้ ราก
รอรากเขาออก
ได้มากขึ้น
ครับ
ก็ มองแล้วดูดีกว่าน้ำหยดนิดนึง แต่เราจะทำเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ ต้นนี้คือ ตัวอย่างที่มีการใช้ปุ๋ย 2577 ร่วมกับขี้ไส้เดือนนะครับเป็นไงครับดูดีหรือว่า ดูมันหงอยๆเนาะ นะ
ครับ
คิดว่าเกี่ยวกับปฏิกิริยาแย่งออกซิเจนนะครับ เนื่องจากขี้ไส้เดือนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ มีการย่อยสลายที่ต้องการออกซิเจนในการ ferment ในการย่อยสลายเขา น่าจะแย่งออกซิเจนนะครับ แล้วก็ถ้ามากเกินไปก็ อาจจะเหลืองหรือว่า เป็นโรคได้ง่ายนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องระวังนะครับ เราใส่ไป2 กำมือเนาะ
ครับ
2 กำมือก็น่าจะมากไป ดูนะ ซึ่งมาเปรียบเทียบกับ 2577 ตัวเดียว ร่วมกับ RD และแกลบเนี่ย จะดูดีกว่า
ใบเขียวยอดตั้ง
นะครับ 5 วันนะครับใบเขียวยอดตั้ง นะครับ สรุปแล้ว น่าแนะนำนะครับ ใช้2577 ตัวเดียวไปก่อนเนาะ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมด้วยนั้นคงจะ เบรกไว้ก่อน นะครับ ส่วน ต้นนี้คือใช้ปุ๋ย คอกนะครับหรือว่าปุ๋ยขี้ไส้เดือนตัวเดียว เป็นไงครับ ต่อย ต้นนี้เป็นไงซี ดูหน้าเป็นห่วงเนาะ
ครับ ครับ
เหมือนจะเป็นโรคเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
ใบใหม่ก็รู้สึกจะ หยุดการพัฒนานิดนึงเนื่องจากก็เหตุผลเดียวกันก็คือปุ๋ย ขี้ไส้เดือนนี่เขาแย่งออกซิเจนนะครับ ก็ พิจารณาดูว่า ไม่แนะนำเนาะ ไม่แนะนำให้ใช้ ตัวเดียว
ครับ
ในวัยเล็ก
ครับ
อาจจะใช้ ในช่วงต้นใหญ่ หรือว่าต้นให้ผลผลิตหรือว่าต้น2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ยก็คงจะเหมาะกว่านะครับดูแล้วก็ ดีที่สุดที่ผ่านมา3แบบก็คือ ปุ๋ยเคมี สูตร2577นะครับ ตัวเดียวน่าจะแนะนำมากกว่า ต่อมาครับ ต่อมา หัวน้ำ แบบ
ผีเสื้อ
พุ่งผีเสื้อนี่รู้สึกว่ากำลังน้ำไม่พอก็จะมีการ หยดลงมานะครับ หยดเยอะเลยนะครับ แรงดันน้ำไม่พอ ต้นนี้คือ RD 2551 ตัวเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแกลบ สังเกตว่าเป็นไงบ้างครับ ใช้ได้เนาะ
ครับเริ่มมีการแตกยอดข้างครับ
ใช้ได้ ในการแตกตานี่ก็คือฮอร์โมนออกซินนะครับทำงาน ความยาวของยอด จิบเบอเรลลินก็ทำงานนะครับ ตัวนี้เป็น สรุปว่า ฮอร์โมนในลำต้นทุเรียนเล็ก ทำงานหมดนะครับ ทั้งแตก ยอดอ่อน นะครับแล้วก็ความยาวของใบของข้อของก้านนะครับ เดี๋ยวรอดูไปอีกนิดนึงเพราะว่าแค่5 วันเองนะครับ โอเค ระบบน้ำ คงจะผ่านไหม
ผ่านครับเดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนสักหน่อยก็อาจจะปิด
อืม
รูที่ว่าเจาะไว้แล้วครับอาจแรงดันน้ำอาจออกทางรูนี้ก็ได้ครับ
อืม โอเค
ครับ
ต่อยก็เป็นคนที่ ทำ ควบคุมอยู่นี่นะครับก็มองเห็นปัญหาแล้วก็มีการพัฒนา ระบบการให้น้ำทุเรียนเล็กนะครับ โอเค หลังจากที่เราควบคุม การพ่น RD นะครับ ในระบบน้ำเนาะ ก็ใช้ 5 cc หรือ 10 cc อะไรทำนองนี้ต่อน้ำ 20,000 ลิตรนะครับ ทุกวันพอน้ำขึ้นใช้แสงโซลาร์เซลล์เอาปั๊มดูดขึ้นก็เราก็ใส่แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อย ให้ทุเรียนเล็กได้รับน้ำนอกจากนั้นเรายังมีการควบคุมพ่นทางอากาศนะครับ
ครับ
อาจจะใช้เป้หรือว่าเขาเรียกว่า ถังพ่นยา สะพายหลังนะครับก็ได้แต่ส่วนที่นี่ใช้โดรนใช่ไหมครับ
ครับ
โดรนนี่เราก็พ่นประมาณกี่วันครั้งไม่รู้
3 วันครั้งครับ
ประมาณ3 วันครั้งแล้วก็พ่นทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ทั้งผืนเลยเนาะ
ครับ
ดินทั้งผืนนะครับรากพืชอะไรต่างๆก็จะได้รับ เนื่องจากพืชเจริญเติบโตนะครับด้วย คาร์บอนเกิดมาจากผนังจุลินทรีย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่โดนพ่นเนี่ยเขาจะทำให้จุลินทรีย์บน หน้าดินเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำมีอุดมสมบูรณ์พอเพิ่มขึ้นปั๊บ จุลินทรีย์บางตัวก็จะตาย บางตัวก็จะตายแบบ3 ชั่วโมงบางตัวก็จะตาย3 วันบางตัวก็จะตาย3 เดือนแล้วแต่ชนิด
ครับ
แต่ระหว่างที่เขาได้ตายลงไปนั้นเขาจะมีผนัง เซลล์นะครับซึ่งเป็นคาร์บอนนะครับ ตกค้างแล้วก็พืชได้รับเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เพราะว่าคาร์บอนนี่พืชต้องการมากที่สุดนะครับ
ครับ
รองจากนั้นก็เป็นพวก ธาตุอาหาร หลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม คาร์บอนนี่เกือบครึ่งนะครับ คือถ้าเรา เอาต้นไม้ ไปเผาไฟเหลืออะไรครับ เหลือถ่านใช่ไหม
เถ้าครับ
ถ่านกำมะถัน
ถ่านขี้เถ้า
ถ่านคืออะไร
กำมะถัน
กำมะถันคาร์บ
คาร์บอน
คาร์บอน
อน
ถ่านคือคาร์บอน นี่แหละครับหลักวิชาการเกษตรนะครับ คือ เขาต้องการคาร์บอนมากที่สุด และคาร์บอนมาจากไหนนะครับนี่คือวิธีการเพิ่มคาร์บอนนะครับโดยใช้ RD2551 พ่น ไป ที่ พื้นดินนะครับผิวดินทั้งหมดเลยครับ จุลินทรีย์จะเพิ่มขึ้นจาก200เป็น2ล้าน ต่อ1ตารางเซน นะครับนี่คือเป้าหมายของเรา
ครับ
เราต้องมีความเพียรพยายาม พ่นแบบสม่ำเสมอนะครับ
ครับ
เราสังเกตดูง่ายๆ ต้นหญ้าที่ เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะไม่มีแมลงลงมาเลย เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าต้นหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์เกิดจากได้รับ คาร์บอนจากจุลินทรีย์ นะครับ ตัวเขา มีการถูกตัด ถูกไถทับกันนะครับก็เป็น ปุ๋ยพืชสดนะครับเพื่อที่จะสลาย เป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่อไปนะครับ จุลินทรีย์ ก็จะทำงาน ปล่อยหรือว่าให้คาร์บอนแก่รากพืช นะครับรากพืชก็ให้ ไฮโดรเจน นะครับลงไปนะครับ แล้วก็ผิวรากพืชเซลล์ต่างๆก็ ตายลงไปนะครับ จุลินทรีย์ก็ได้รับนะครับ ได้รับ การ เขาเรียกว่าการปล่อยนะครับการ ของเซลล์ที่ตายแล้วก็ปล่อยไฮโดรเจนนะครับ จุลินทรีย์ก็จะได้รับตรงนั้นจากรากพืชนะครับ หลังจากนั้นจุลินทรีย์ก็จะตรึงนะครับ ตรึง ไนโตรเจน ในอากาศลงไปได้นะครับ เพราะว่า จุลินทรีย์แบคทีเรียบางชนิดนะครับที่เขาเรียกว่าตรึง
ตึง
เหมือนรากถั่ว นะครับ พวกไรโซเบียม
ครับ
แล้วก็แบคทีเรีย ที่สามารถมีความสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศลงมา อยู่ที่ตัวเขายึดอยู่ที่ตัวเขานะครับเขาก็จะ มีการ แลกเปลี่ยนประจุบวกได้มากขึ้นดินมีการแลกเปลี่ยนประจุบวกได้มากขึ้น เขาก็จะแทรกลงไปใน ช่องว่างระหว่างดินหรือว่า อนุภาคของดินนะครับ เวลาฝนตก อาหารต่างๆก็ไม่ได้ถูกชะ นะครับเพราะว่ามีการตรึงอยู่ในหน่วยย่อยนะครับ โอเค ท้ายนี้คลิปนี้นะครับ ล่ำลากันนะครับ
ครับ
ล่ำลากัน ในการทดสอบ4แบบนะครับ แนะนำแบบที่1นะครับใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไปก่อนใช้แค่
3 ช้อน
3 หางช้อนคือ1ขีดใช้ได้10ต้น เพราะฉะนั้นในการลดต้นทุน10เท่าตัวเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนอย่างชัดเจนนะครับ นอกนั้นก็เรายังได้ก็คือ ทุเรียนเล็กไม่เป็นโรค ทุเรียนเล็กไม่มีแมลงกัด ทุเรียนเล็กไม่ยอดเหี่ยว หรือว่าแห้ง ด้วยเชื้อราไฟทอปธอรานะครับ โอเค
ครับ
สำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะ
ครับ
ลำลามีอะไรเพิ่มเติมไหม เพิ่มเติมสักนิดนึงก็ได้
ครับ
<laughs> ความเห็นหรือว่าที่ทำมา สมกับ หาย ความเหนื่อยยากไหม
ก็ที่เห็นก็
<laughs> ครับ
ไม่เป็นรากเน่าโคนเน่าเลยครับ ครับ
จากการสังเกต
ครับ จากการสังเกตที่ทำมา 5 เดือน ครับ
อันนี้คือสำคัญ ถ้าเป็นโรคลงไปก็ ต้องหายาเคมีมาแก้ไข
ครับ
มาอาจจะเสียหายอาจจะตายไปเลย อันนี้ไม่ตาย
ไม่ตาย
แล้วต่อยล่ะ หลังจาก เหนื่อยมา เห็นต้นทุเรียนเล็ก เจริญงอกงามแล้วเป็นไง
ก็ ดูแลมาอย่างพนมครับก็เห็นแล้วก็ภูมิใจครับที่มัน แตกยอดดีแล้วก็เหมือนรากเขาเดินไปไกลแล้วครับ
อ๋อ ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ
ครับ
พัฒนาการของทุเรียนเล็ก
ครับ
เป็นการพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับนี้ก็ ท่านใด มีทุเรียนเล็กจะสอบถามก็ โทรมาได้นะครับ 0863280914 นะครับ
ครับ
0863280914 เราก็จะมีอัพ เรื่องราวหรือว่าการถ่ายทำ ในสวนบ้างในของ เกษตรกรท่านอื่นบ้างนะครับลงใน YouTube Dr.Gon Sukkasem นะครับ เป็นมูลนิธิด้วยนะครับก็ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่ง ไม่นานเกินรอทุเรียนเราก็จะขึ้นมา ให้ ได้เขาเรียกว่าตัดแต่งแล้วก็มีการถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็น step step ต่อไปนะครับจนถึงมีลูกเลยนะครับ <laughs> พอมีลูกแล้วก็ 45 ไร่นี่ โอ้ 2,000 กว่าต้นนะครับ ถ้าได้ต้นแล้ว คงจะได้เงินหลายเนาะถ้าสำเร็จ <laughs> ครับอันนี้พูดเล่นกันครับ
ครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ
อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี